สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nui san in Tokyo นะครับ เย้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหนุ่ยก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์การซื้อของออนไลน์อย่างหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเป็นของที่หนุ่ยซื้อในญี่ปุ่นเนี่ยมีราคาแพงที่สุดเท่าที่หนุ่ยจะได้ซื้อมาในประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้ากล้อง GoPro Max นั่นเอง เย้ ตอนนี้นะครับก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าหนุ่ยทำคลิปวิดีโอมาตั้งนานแล้วเนี่ยหนุ่ยก็ใช้อะไรในการถ่ายทำบ้างนะครับ สิ่งที่หนุ่ยใช้นะครับก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นเจ้าโทรศัพท์ vivo เอส วัน นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนของ vivo นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกกล้องหนึ่งนะครับที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือกล้อง Sony เอ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในคลิปเก่าๆเลยเนี่ยก็จะมีการใช้กล้องเอ่อ Canon หก ดี นะครับ Canon ซิก ดี ในการถ่ายทำก็มีนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ มีกล้องอยู่ทั้งหมดประมาณ สามตัวนะครับ ที่สลับสลับกันถ่ายนะครับ คราวนี้เนี่ยหนุ่ยก็เลยคิดว่าเอ่อในช่วงนี้เนี่ยหนุ่ยจะกำลังจะมีไปเที่ยวในสถานที่หนึ่งกับเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นชาวญี่ปุ่นแล้วก็มีชาวจีนด้วยนะครับ ก็คราวนี้ก็เลยคิดว่าเออเราก็อยากได้กล้องที่สามารถที่จะเก็บภาพบรรยากาศได้อย่างแบบคล่องแคล่ว แล้วก็เก็บได้หลายมุมมองอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยคิดว่า GoPro Max นะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะที่สามารถที่จะเก็บภาพบรรยากาศต่างๆเนี่ยมาฝากเพื่อนๆทุกคนให้สามารถได้รับชมพร้อมกันได้นะครับ ถามว่าหนุ่ยสั่งผ่านทางไหนนะครับ หนุ่ยก็ตอนแรกเนี่ยก็เช็คราคาก่อนนะครับ ทั้งใน Amazon ทั้งใน Rakuten นะครับ ซึ่งเพราะว่าด้วยราคาของกล้องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาแพง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดราคาถูกที่สุดแล้วก็มีความน่าเชื่อถือประมาณหนึ่งนะครับ ในการที่จะให้เขาเนี่ยมาส่งถึงที่บ้านเรานะครับ โดยราคาของ GoPro Max ในช่วงปี สองพันยี่สิบ เดือนกันยายนตอนนี้เนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นก็เสนอราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น เยนจนถึงประมาณ หกหมื่น กว่าเยนขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งราคาเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นราคาที่เอ่อแล้วแต่แต่ละร้านจะตั้งราคานะครับ อาจจะมีของแถมบ้างแหละ อาจจะไม่มีของแถมบ้างละ มีแต่กล่องตัวกล้องอย่างเดียวเลยนะครับ หรือบางทีอาจจะพ่วงมาด้วยการรับประกันอะไรต่างๆนะครับ คราวนี้เราก็ต้องไปดูข้อมูลในแต่ละร้านค้าให้ดีๆนะครับ ส่วนตัวหน่วยเองนะครับ หน่วยก็เลือกที่จะสั่งผ่านเว็บไซต์ของเจ้า GoPro เองเลย เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีความน่าเชื่อถืออยู่ประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับ และราคาก็ถูกกว่าร้านอื่นๆ นั่นก็คือราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น เยนเท่านั้นเองนะครับ โดยในราคา ห้าหมื่น เยนนะครับ จะรวมการเป็นสมาชิก Subscription นะครับ อยู่ที่ หกพัน เยนนะครับ แล้วก็ราคานอกเหนือจากนั้น สี่หมื่นสี่พัน เยนเนี่ยเป็นราคาของกล้องนะครับ แล้วก็ค่าภาษีอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับมันก็จะมีของแถมเป็น เอส ดี card นะครับ หกสิบสี่ จิก แล้วก็มีกระเป๋าที่อยู่ข้างในกล่องนี้นะครับ ในตอนแรกนะครับหนุ่ยคิดว่า ห้าหมื่น เยนเนี่ยสามารถโชว์ราคาเป็นหน่วยเยนในเว็บไซต์ของ GoPro ได้ขนาดนั้น แสดงว่าต้องส่งมาจากในญี่ปุ่นเองแน่ๆเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ การจัดส่งเนี่ยเขาทำการจัดส่งมาจากประเทศสิงคโปร์ครับทุกคน ก็ก็ต้องบอกก่อนว่าเอ่อพอหลังจากที่รู้ว่าจัดส่งจากสิงคโปร์เนี่ยหนุ่ยก็ทำใจเลยว่าการส่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะล่าช้าแน่นอนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าหากว่าเราสั่งผ่านทาง GoPro หรือ Rakuten เนี่ยราคาเนี่ยที่ถูกที่สุดที่หนุ่ยเคยหาเจอได้ ก็ราคาประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน เยนหรือ ห้าหมื่นหกพัน เยนนะครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะสั่งปุ๊บและให้เขาส่งปั๊บในวันถัดไปได้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับราคา ห้าหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นหกพัน เยนในเว็บไซต์ Amazon หรือ Rakuten เนี่ยอาจจะไม่มีของแถมอย่าง เอส ดี card หรือว่ากระเป๋านะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะต้องดูให้ดีๆ หรืออาจบางทีอาจจะมีโปรโมชั่นอะไรในแต่ละช่วงเนี่ยก็ต้องติดตามกันดีๆแล้วกันนะครับสำหรับ GoPro Max ที่หนุ่ยสั่งผ่านเว็บไซต์ของ GoPro นะครับ ก็หนุ่ยได้ใช้การชำระเงินแบบตัดผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของ Visa Mastercard แล้วก็ American Express ได้นะครับ ในส่วนของบัตรเครดิตที่หนุ่ยใช้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ย หนุ่ยได้เลือกของ Rakuten Card แบบ เจ ซี บี นะครับ ซึ่งนั่นทำให้เราไม่สามารถที่จะจ่ายเงินผ่านในเว็บไซต์ของ GoPro ได้ แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่หนุ่ยยังมีบัตรเติมเงินสกุลเงินต่างประเทศของที่ประเทศ Thai อย่าง Krungthai travel card นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำมาใช้จ่ายนะครับ ผ่านเว็บไซต์ออนไลน์แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับการจัดส่งนะครับภายในหน้าเว็บไซต์เนี่ยเขาได้บอกมาว่าจะทำการจัดส่งภายใน สองถึงสาม วันนะครับสำหรับการ shipping แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ก็ต้องเผื่อใจไว้สักนิดหนึ่งว่าอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นทุกเคสเสมอไป เพราะว่าการจัดส่งทำการจัดส่งจากต่างประเทศ รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยหนุ่ยไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะโควิดหรือเปล่านะครับทำให้มันต้องมีการหลีกเลี่ยงเส้นทางในการบินอะไรต่างๆ กว่าจะมาถึงญี่ปุ่นก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งครับ หนุ่ยได้ทำการสั่งซื้อเจ้า GoPro Max ผ่านทางเว็บไซต์ของ GoPro ตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ได้รับการยืนยันว่าจะมีการจัดส่งจริงๆเนี่ยวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบ ครับ และในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบ นะครับ ก็มีแจ้งว่าได้เดินทางมาถึงที่ประเทศจีนนะครับ และกำลังจะมีการถ่ายโอนจากประเทศจีนมาสู่ประเทศญี่ปุ่น แต่ในจุดๆนั้นเกิดมีปัญหาในการส่ง เขาบอกว่าเป็น mechanical failure แต่คราวนี้เนี่ยก็มาส่งถึงในญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยก็คือเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เองครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อเช้านี้ GoPro ได้ส่งพัสดุนี้มาถึงที่ประเทศญี่ปุ่น และทำการดำเนินการส่งมายังลูกค้าภายในวันเดียวกัน ซึ่งเขาก็ระบุไว้นะครับ อยู่ในระบบ tracking นะครับ ที่ทาง GoPro ได้เลือกมาในการขนส่งเนี่ยก็คือของ UPS นะครับ เขาก็ได้ระบุว่าจะมาถึงที่นี่ใน end of day หรือว่าในสิ้นสุดของวันนี้ ซึ่งประโยคนี้อาจจะงงๆกันสักนิดหนึ่งว่า end of day นี่มัน กี่โมงใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ หนุ่ยได้แพ็กเกจตัวนี้มาเมื่อเวลาประมาณ สองทุ่มครับ สำหรับตัวกล่องนะครับก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ที่ระบุว่าในส่วนของแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีที่อยู่แล้วก็มีการเขียนตรงนี้อย่างชัดเจนนะครับ ว่ามีการ shipping มาจากที่สิงคโปร์ครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับเกี่ยวกับ UPS ว่าเขาจะมีสาขาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นมากมายมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะมาส่งถึงบ้านของในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้รวดเร็วขนาดไหนนะครับหนุ่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าในความเห็นส่วนตัวของหนุ่ยคิดว่าน่าจะมีความรวดเร็วพอสมควรนะครับ อันเนื่องมาจากว่าเขามีการร่วมมือกับบริษัทขนส่งแมวดำหรือยามาโตะนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถจัดส่งสินค้าให้กับคนในประเทศญี่ปุ่นได้อย่างรวดเร็วครับ คราวนี้เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ภายใต้กล่องตรงนี้นะครับเขาก็มีการบุกระดาษมาเบื้องต้นในตรงนี้นะครับ พอแกะออกมาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็น นี่ SanDisk นะครับ เป็น เอส ดี card ขนาด หกสิบสี่ จิกนะครับ แบบนี้เลย ก็เป็นแบบ Extreme นะครับ แล้วก็มีกระเป๋านะครับ เอาไว้ใส่กล้อง GoPro โดยเฉพาะเลย อันนี้เขาแถมมานะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือเจ้าตัว GoPro นี่เองนะครับ ก็ถูกส่งมาเรียบร้อย ครับ นอกจากนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มีเจ้ากล้อง GoPro แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ทุกคนเลยก็ได้ซื้อนี่เป็นไม้แบบนี้นะครับสำหรับใส่เจ้ากล้อง GoPro ของเรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะถือได้อย่างสะดวกนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาจาก Amazon นะ ราคาก็อยู่ที่ราวๆ สองถึงสามพัน เยน อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าสั่งจาก Amazon ก็แน่นอนว่าสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้ทันทีนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเห็นว่า ใช้เจ้ากล้อง GoPro แล้วเนี่ยจะมีลักษณะรูปภาพเป็นอย่างไร จะเปิดประสบการณ์มุมมองรูปภาพคลิปวิดีโอของหนุ่ยออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ลองติดตามดูคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ หนุ่ยก็จะพยายามใช้เจ้ากล้อง GoPro ในการถ่ายบันทึกเก็บภาพวิดีโออะไรต่างๆมากขึ้น ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็จะได้สัมผัสมุมมองใหม่ๆในวิดีโอของหนุ่ยนะครับ ผ่านการถ่ายผ่าน GoPro Max ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับรีวิวอะไรต่างๆหนุ่ยอาจจะขอไม่ได้รีวิวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แต่ก็อยากจะให้เห็นเป็นภาพในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอของหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหนุ่ยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย